ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมรณวริทธิ์ ปริยฉัตรตระกูลสมาชิกวุฒิสภาครับท่านประธานครับวันนี้อยากจะเรียนเชิญท่านประธานไปดูที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นสามแยกที่จะเข้าไปสู่ที่ว่าการอำเภอจังหารเรียกว่าสามแยกเมืองพระนะครับซึ่งเมืองพระเนี่ยนะครับก็หมายถึงพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโยวัดเขาสุกริม อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีแต่ว่าบ้านเกิดท่านอยู่ที่นั่นและก็มีวัดอยู่ที่นั่นในวันสำคัญทางศาสนาจะมีพี่น้องประชาชนใช้สามแยกแห่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ในวันเวลาราชการก็ใช้เป็นจำนวนมากจะสังเกตนะครับท่านประธานครับว่าสามแยกแห่งนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจร นะครับเมื่อไม่มีสัญญาณไฟจราจรก็จะเอาถังน้ำมัน200ลิตรนี่เรียงกันมานะครับเป็นระยะทางเกือบ100 เมตรแล้วก็พอมาถึงจุดสามแยกเนี่ยนะครับก็จะเอาถังน้ำมันอย่างที่ว่านี่แหละครับมาเรียงกันอยู่4ใบเอามาทำเป็นวงกลมแล้วก็ทาสีขาวแดงนะครับไม่มีสัญญาณไฟจราจรใดๆทั้งสิ้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเสียทั้งชีวิตเสียทั้งทรัพย์สินนะครับมูลค่าหลายสิบล้านบาทตั้งแต่วันที่11มกราคม2566ถึงวันที่5ธันวาคม2566เนี่ยก็ประมาณ11เดือนเศษครับท่านประธานครับเกิดอุบัติเหตุ35ครั้ง มีทั้งเสียชีวิตมีทั้งพิการและทุพพลภาพทรัพย์สินเสียหายนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับหรือท่านนายแพทย์ใหญ่ประจำโรงพยาบาลอำเภอจังหารเนี่ยได้ปรึกษาหารือไปหลายหน่วยงานทำหนังสือ ขอติดตั้งสัญญาณไฟจราจร นะครับไปหลายหน่วยงาน นะครับและหนังสือที่ตอบกลับมาทุกฉบับก็คือ ได้ส่งเรื่องไปให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้โยนกันไปโยนกันมาเนี่ยประมาณ 6-7 ปีแล้วครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้น ระยะ 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้งคนตายกี่คนทรัพย์สินเสียหายไปเท่าไหร่นะครับผมว่าหลายสิบล้านบาทแล้วสัญญาณไฟจราจรหรือไฟแดงบ้านเราเนี่ยนะครับในจุดสามแยกจุดนี้หลักแสนครับ นะครับแต่เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคงรอไม่ได้ที่จะให้มี คนตายคนพิการทุพพลภาพหรือสูญเสียทรัพย์สินไปมากกว่านี้จึงฝากเรียนไปยังพระท่านนายรัฐมนตรี นะครับได้เร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยด่วนทำไมต้องฝากนายกก็ฝากไปหลายหน่วยงานแล้วก็คือยังไม่มีผลอะไรคืบหน้าต้องฝากท่านนายกแล้วล่ะครับท่านประธานครับ ให้ได้ให้หน่วยงานเนี่ยเร่งมาติดตั้งให้แล้วเสร็จอย่างน้อยหลังปีใหม่เนี่ยให้ได้ใช้สัญญาณไฟจราจรแห่งนี้เพราะว่าเทศกาลต่อจากปีใหม่คือสงกรานต์พี่น้องประชาชนชาวอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยจะได้เบาอกเบาใจและรู้สึกปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนฝากกราบเรียนท่านประธานมาด้วยความเคารพครับกราบขอบพระคุณครับ